สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพฤหัสเนาะฝนตกมากกรมอุตุบอกว่าก็จะตกไปอีกประมาณ สามสี่ วันนะคะ เนื่องจากฝนมันตกหนักนะคะ มันทำให้น้ำเนี่ย จากด้านหลังฟิตเนสอ่ะ มันเอ่อขึ้นมาดันท่อข้างใต้ซิงค์อะค่ะแล้วมันก็เลยทำให้น้ำท่วม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังขมักเขม้นนะคะ เอาน้ำออกจากฟิตเนสนะคะ เดี๋ยวพอเอาน้ำออกเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ before and after ค่ะ ตอนนี้นะคะ เทศบาลกำลังส่งคนมาช่วยทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเอ่อน้ำท่วมเข้ามาในฟิตเนส แล้วก็พอน้ำแห้งไปข้างนอกก็จะเป็นดินนะคะ แล้วก็ข้างในก็ เวลาน้ำแห้งก็เป็นดินเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ เทศบาลก็เอาคนมาช่วยทำความสะอาดในฟิตเนสที่ เอ่อน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ส่วนข้างหน้านะคะ พอน้ำลดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแต่ ดินแต่โคลนนะคะ เขาก็เลยเอารถใหญ่อะมาช่วย ล้างดินกับโคลนออก ดูค่ะ ทุกคน น้ำยังไม่ลดเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณของห้องอาบน้ำ โอ้โห
ยากที่โคตรมันเหนียว
ใช่ไหม
ใช่
มัน
คนบอกเขาลงจ่ายคืนเห็นไหมเนี่ย
เหรอ มันเปิดตะแกรงได้ไหมป้าข้างในอ่ะ
เปิดได้เปิดแล้ว
โอ้โหนี่ขนาดเปิดแล้วเนี่ย ห้องน้ำนี่คือต้นเหตุเลยนะคะ ของการที่ทำให้ฟิตเนสน้ำท่วม เพราะว่า น้ำเนี่ยมันผุดเข้ามา จากท่อในห้องน้ำจากท่อนี้นะคะ พอเปิดฝาท่อน้ำก็เริ่มไหลเร็วแล้วค่ะ เมื่อกี้ปิดฝาท่อไว้เนาะ น้ำมันเลยยังไม่ได้ระบาย ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ได้ทำความสะอาดกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะภาพหลังทำความสะอาดเสร็จแล้วเป็นยังไง น้ำไปหมดแล้วนะคะ แห้งแล้ว แต่ก็คือเหนื่อยมากค่ะ กว่าจะแห้ง ส่วนห้องน้ำตอนนี้ก็น้ำก็แห้งแล้วค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันที่วุ่นมากเลยนะคะ ก็คือ ฝนอะตกหนักตั้งแต่ประมาณเมื่อตอนตีสองตีสามของเมื่อเช้า และก็ยาวลากมาเลย จนประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง แล้วซึ่งคือน้ำอ่ะ มันระบายไม่ทัน เนื่องจากเขาทำทางใช่ไหมคะ แล้วก็ถนนน่ะมันสูงกว่า พื้นของฟิตเนส น้ำมันก็เลยไหลลงมา แล้วทางประปาน่ะเขาก็มาปิดท่อระบายน้ำตรงหน้าหมู่บ้าน น้ำมันก็เลยระบายได้ไม่ดี มันก็เลยทำให้น้ำอ่ะ ท่อน้ำอ่ะ มันล้นขึ้นมาแล้วมันก็เอ่อ ขึ้นมาในห้องน้ำนะคะ แล้วก็เข้ามาในฟิตเนสอย่างที่เห็นกันเมื่อตอนเช้าที่ถ่ายให้ดู นี่นะคะ ตอนที่มีลูกค้าอยู่ลูกค้าก็บอกว่า ฝนจะตกไปอีกประมาณถึงวันที่ ยี่สิบสาม เดี๋ยวก็มารอดูกันนะคะว่ามันจะท่วมอีกไหม ถ้าท่วมอีกก็คือไม่ไหวแล้วค่ะ งั้นก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปช่วยป้าดวงทำความสะอาดก่อนนะคะ